วิธีการจองคิวตรวจสุขภาพประจำปี โรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา เมื่อเข้ามาในหน้า ไลน์ Official แล้วให้กดที่แชท และกดที่จองคิวตรวจสุขภาพ เมื่อเข้ามาในหน้าจองคิวแล้วจะมีให้เลือกวันและเวลาในการตรวจค่ะ ให้เลือกที่วันนะคะ สมมุติว่าต้องการตรวจวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ให้เลือกวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ เวลาในการตรวจนะคะ เป็นเพียงแค่การจำกัดจำนวนคนสามารถเลือกได้เลย แต่ให้ทุกท่านที่ต้องการตรวจในวันนั้นนะคะ มาเจาะเลือดก่อนเวลา สิบนาฬิกาค่ะ เมื่อข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดจองค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าการจองแล้ว ให้ยืนยันวันที่อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นวันที่ที่ตรงกับที่ต้องการตรวจค่ะ และให้ใส่ข้อมูลประจำตัวนะคะ คือชื่อ นามสกุล เบอร์ติดต่อ และหมายเลขรหัสประจำตัวผู้ป่วยค่ะ ถ้าจำหมายเลขรหัสประจำตัวผู้ป่วยไม่ได้หรือยังไม่มีนะคะ ให้กรอกว่าไม่มีค่ะ และก่อนการตรวจหนึ่งวันนะคะ กรุณางดน้ำงดอาหารหลังเวลาสองทุ่มค่ะ ให้กดติ๊กถูกค่ะ ก่อนจะกดจองนะคะ แนะนำให้ทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวันที่ชื่อ นามสกุลเบอร์ติดต่อถูกต้องค่ะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดจองค่ะ เมื่อจองเรียบร้อยนะคะ จะขึ้นหน้าสีขาวหน้านี้ค่ะ เมื่อขึ้นหน้านี้เท่ากับว่าการจองเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ไม่จำเป็นต้องจองซ้ำแล้วนะคะ หากท่านจองในเวลาที่ห่างออกไปค่ะ อาจเพื่อป้องกันการลืมวันนัดนะคะ อาจจะแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อเตือนความทรงจำได้ค่ะ แค่นี้การจองคิวตรวจสุขภาพประจำปีของโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ